สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนแม่บัวทองนะคะที่คุณพ่อคุณแม่เห็นข้างหน้า ที่คุณแม่คุณพ่อ FC ทุกท่านเห็นข้างหน้าคือแม่ ข้างหน้าน้องไรมอนนะคะ ข้างหลังฝั่งนู้นแม่บัวทองค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่บ้านนะคะ อันนี้ตอนเย็นนะคะ อันนี้คือตอนเย็นประมาณ5 โมงเย็นนะคะ แม่บัวทองก็กลับมาจากข้างนอกนะคะ กลับมาจากข้างนอกนะคะ ปกติกลางวันแม่บัวทองของเราก็ไปมัดที่หลักมัดตอนกลางวันนะคะ เป็นริมสระน้ำนะคะ ริมสระน้ำของโรงเรียนประถมฝั่งนู้นนะจ๊ะ น้องไรมอนก็ไปแสดงนะคะ วันละ2 รอบนะคะ พี่มอนของเราแสดงวันละ2 รอบนะคะ น้องไรมอนเป็นช้างแสดงของศูนย์คดนะคะ แม่บัวทองเป็นช้างอาบน้ำของศูนย์คดจ้ะ แต่แม่บัวทองไม่ต้องทำงานนะคะ ยืนกินหญ้าจ้ะน้องไรมอนต้องแสดงวันละ2 รอบนะคะ แสดงเสร็จน้องไรมอนก็มายืนกินหญ้าตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าบ้านเราอยู่ใกล้ศูนย์นะคะ เดินแป๊บเดียวค่ะ เวลาจะถึงเวลาแสดงอย่างนี้นะคะพ่อควานก็ขี่น้องไรมอนออกไปแสดงจ้ะแสดงเสร็จก็กลับมานะคะ มายืนกินหญ้าตรงนี้นะคะ พี่มอนเราก็คือผูกพันก็อยู่ตรงนี้เหมือนเกือบตลอดนะคะ เกือบตลอดนะจ๊ะ จะออกจากตรงนี้เฉพาะเวลาไปแสดงนะจ๊ะ ต่างจากแม่บัวทองนะคะ แม่บัวทองตอนเช้ามานะคะ ตอนเช้ามาเราพาไปมัดที่ตรงสระน้ำที่หลักมัดของน้องตอนกลางวันนะคะ ประมาณ 4-5 โมงเย็นเราก็พาแม่บัวทองเข้ามามัดตรงนี้นะจ๊ะ อันนี้คือแม่บัวทองหลังจากที่กลับมาตอนเย็นนะคะ หลังจากที่มัดเสร็จแล้วกลับมาบ้านนะคะ ตอนเย็นจ้ะ อันนี้ที่แม่ FC เห็นข้างหน้าคือต้นทอนนะคะ ต้นไม้ค่ะ ต้นทอนนะคะ น้องช้างกินต้นทอนจ้ะ อาหารของน้องช้างเราช่วงนี้ก็มีอ้อยมีต้นไม้นะคะ หญ้าหมดแล้วนะคะ ไม่มีหญ้าจ้ะ หญ้าที่เราปลูกไว้ก็หมดแล้วนะจ๊ะ ก็หาต้นไม้ให้น้องนะคะ เสริมกับอ้อยนะคะ อ้อยเราก็ซื้อนะคะ ซื้อเขาจ้ะ ที่เขาปลูกไว้ขายนะคะ บางทีเขาก็ปลูกขายโรงงานนะคะ ถ้าไม่สวยเขาก็ให้ ขายให้พี่น้องเราชาวช้างนะคะ ถ้าสวยเขาก็ตัดส่งโรงงานจ้ะ อันนี้แม่ลูกอยู่ด้วยกันนะคะ น้องช้างเราเป็น สัตว์ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะคะ น้องตัวใหญ่ก็เพราะ กินตลอดนะคะ กินตลอดนะคะ น้องเหมือนว่า ลำไส้สั้นลำไส้อะไรนะคะไม่มีการกักเก็บหรือยังไงนะ น้องช้างเป็นสัตว์ที่กินตลอดนะคะ กินประมาณ 10% ของน้ำหนักตัวผม 20% ของน้ำหนักตัวใช่ไหม
เนาะ
ช้างกิน
อืมใช่
ประมาณ 20% ของน้ำหนักตัวนะคะ คือวันแต่ละวันนะคะ อย่างน้องไรมอนประมาณกี่ตันอุ้มนี่
ก็ดี
ประมาณ2 ตันถึงไหม เนาะ
อืม
ประมาณตันกว่าเนาะตันกว่านี้ 20% กี่กิโล
ก็200
1,000
ก็200
ประมาณ200 กิโลนะคะ ถ้าอย่างตัวเท่าพี่ม่อนนี้นะคะ ประมาณกินวันหนึ่งก็ประมาณ200 กิโลนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC จ้ะอย่างแม่บัวทองข้างหลังนั้นประมาณ4 ตันเนาะ4เกือบ5ไหม ถ้า4 ตันนี่กินกี่กิโลวันหนึ่ง400 800
4 ตัน
เออ
800ไง
4 ตันก็800 กิโลนะจ๊ะ <laughs> จ้ะ น้องช้างกินตลอดนะคะ กินตลอดจ้ะ น้องอาจจะเดินบ้างเล่นบ้างนะคะ แล้ว คือ เดินบ้างเล่นบ้างแล้วก็กลับมากินอย่างนี้นะคะ เดินบ้างเล่นบ้างแล้วก็กลับมากิน แต่ส่วนมากก็กินอย่างนี้นะจ๊ะ เรามีดารารับเชิญอยากออกกล้อง โอ้คุณบัวทองหลังจากที่อาบน้ำมาเมื่อกี้ขาวทั้งตัวแล้วค่ะ เอ้าบัวทองเล่นดินตอนไหนโอ้แม่ไม่เห็นเล่นดิน
มันยังไม่วาน
บ่ แม่คือเหมือนไม่เห็นเล่นดิน แม่บัวทองฝั่งนู้นนะคะแม่ควานเอากองดินมากองให้น้องนะคะฝั่งนู้นแต่ก่อนจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะทีนี้เรา เอาดินมาถมนะคะถมบ่อค่ะ แล้วมันจะเป็นกองดินนะคะแต่ก่อนเป็นกองดินเดี๋ยวนี้ไม่เป็นกองดินแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เกือบจะเท่ากันหมดแล้วนะคะ ดินผงๆน้องก็ <laughs> เอาดินขึ้นตัวนะจ๊ะเล่นดินนะคะเล่นดินจ้ะ สำหรับอาหารของน้องช้างหน้าแล้งเราก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้จากต้นไม้กับอ้อยนะคะ หน้านี้ยังมีอ้อยนะคะ เดี๋ยวก็หมดอ้อยแล้วจ้ะ ถ้าหน้าฝนก็มีหญ้านะจ๊ะ แต่หน้านี้บางคนเขาก็ยังมีหญ้าอยู่นะคะ ส่วนไหนที่เขายังมีน้ำลดนะจ๊ะ หญ้าเขาก็ยังเขียวเขาก็ได้หญ้าอยู่นะจ๊ะ คุณบัวทอง นี่คือบรรยากาศตอนค่ำตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นจ้ะนี่ บรรยากาศตอนเย็นคุณอม มืด โอ้มืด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  อย่างต้นไม้ต้นทอนนะคะ ที่ผู้ชมทุกท่านเห็นข้างหน้าคือต้นทอนนะคะ ที่น้องกิน ถ้าเชือกใหญ่ๆนะคะ กินหมดนะคะ แต่ถ้าเป็นเชือกเล็กๆก็กินแต่ใบนะคะ อย่างน้องไรมอนบางทีก็กินแต่ใบค่ะ กินกิ่งเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างแม่บัวทองเชือกใหญ่อย่างนี้นะคะ น้องจะปอกเปลือกกินหมดเลยนะคะ กินกิ่งเล็กๆก็เคี้ยวหมด ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆนะคะ ก็จะปอกเปลือก จะใช้วิธีการปอกเปลือกแล้วก็กินเปลือกนะคะ ต้นกินไม่ได้ ก็คือไม่กินนะคะ อันไหนกินได้ก็กิน ถ้ากินไม่ได้จะปอกเปลือกกิน โอ้ คุณแม่บัวทองเล่นดินแล้ว อ๋อ จ้ะจ้ะ อ๋อ อ๋อค่ะ ไม่ความสงสัยนะคะ เออ ทำไมน้องเล่น ทำไมดินขึ้นตัวเร็วแท้ โอ้ ที่ไหนได้น้องเล่นดินนะจ๊ะนะ สำหรับพี่มอนของเราก็เล่นก่อนที่แม่บัวทองจะมาถึงแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือกิจวัตรประจำวันตอนเย็นนะคะ <laughs> ตอนเย็นก็จะประมาณแบบนี้นะคะ ทุกวันจ้ะ อันนี้คือหลักมัดของน้องประจำนะคะ คุณแม่บัวทองเล่นดินแล้วค่ะ อาการเล่นดินนั้นคือการเหมือนว่าเอาดินพรางตัวนะคะ ดินบางทีดินไปกองบนตัวน้องหนาๆอันนั้นคือสามารถกันยุงได้นะคะ กันยุงกันแมลงได้จ้ะ ค่ะ คุณบัวทอง เล่นดินค่ะ เล่นดิน ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก พ่อคุณแม่ FC ทุกท่านไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ